الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah นะครับที่เรานั้นได้ มาตอบรับคำเรียกร้องของ Allah นะครับแล้วก็มายืนยัน ในชะฮาดะห์ที่เรานั้นได้กล่าวไปนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียว และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์นะครับ ในการที่เรามาทำการละหมาดที่มัสยิดนั้นนะครับ มันเป็นการที่เรานั้นตอบสนองนะครับแล้วก็ยืนยันว่า คำชะฮาดะห์ที่เรากล่าวไปนั้นเป็นความจริงเราไม่ได้เป็นผู้ที่มุสาหรือว่าเราไม่เป็นคนที่โกหกนะครับ เพราะว่าอัลกุรอานบอกไว้นะครับในซูเราะห์อัลอันกะบูตว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะฮัซิบันนาส อะฮัซิบันนาสอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดหรือว่าเขาจะถูกปล่อยให้กล่าวชะฮาดะห์ นะครับ อะฮัซิบันนาสอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาปล่อยให้เขากล่าวมนุษย์คิดหรือว่า จะถูกปล่อยให้กล่าวว่าเราได้ศรัทธาแล้ว เมื่อกล่าวแล้วเนี่ยพวกเขาจะไม่ถูกอะไรทดสอบนะครับเพราะนั้นนี่คือการทดสอบครับพี่น้อง การทดสอบว่าเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าเมื่อกล่าวชะฮาดะห์ว่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ต้องรักษานมาซ5เวลาอีกอมาตุสศอลาไม่ใช่ศอลาธรรมดานะครับหมายถึงอีกอมาตุสศอลาหมายถึงว่าการทำการละหมาดเนี่ย ด้วยรูปแบบของมันด้วยชูรูตด้วยเงื่อนไขด้วย อาการต่างๆให้สมบูรณ์แบบเพราะนั้นสมบูรณ์แบบในที่นี้หมายถึงทำตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับคือนมาซในต้นเวลาและมานมาซที่มัสยิดด้วย นี่คือการอีกอมาตุสศอลาตามความหมายที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือการที่เรา มาทำการละหมาดที่มัสยิดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฤดูร้อนฤดูหนาวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ นะครับเพราะนั้นนี่คือการที่เรานั้นจะต้องยืนยันนะครับ เพราะฉะนั้น ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่า ในอัลกุรอานบางอายะห์ที่บอกว่าอินนัสศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน แท้จริงการละหมาดของฉัน และการบำเพ็ญศีลทุกอย่างความดีทุกอย่างเนี่ยนะครับที่จะเข้าใกล้อัลลอฮ์เนี่ย แล้วก็การมีชีวิตอยู่ของฉันและการตายของฉันนั้น ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเพื่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์และทำนองนั้นแหละที่ฉันถูกสั่ง และฉันเป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้ที่ นอบน้อมต่ออัลลอฮ์แล้วเพราะนั้น ชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่า ชีวิตของเรานะเพื่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าชีวิตของเราไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์แล้วเราก็นะครับมันก็จะเพื่อชัยฏอน มันก็จะเพื่อกิเลสตัณหามันก็จะเพื่อดุนยามันก็จะเพื่ออะไรต่ออะไรต่างๆหลายๆหลากหลายเลยนะครับเพราะในอัลกุรอานเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเรานั้นน่ะมีความหมายลึกซึ้งมาก เราจะต้องเอาอัลกุรอานเนี่ยนะครับมาปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นน่ะเขาอยากได้อัลกุรอาน เขาอยากได้อัลกุรอานเพื่ออะไรเพื่อมาปฏิบัติ แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์นั้นเมื่อเห็นท่านนบีทำอะไรนะเขาทำตามเลย เขาไม่ได้ถามว่าเหตุใดถึงทำแบบนั้น แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ ไม่เลยนะครับเขาทำตามเลย แต่การศึกษาของเราในยุคนี้นะครับการศึกษาของบรรดามุสลิมินอุลามะทั้งหลายเนี่ย ศึกษาเพื่ออะไร ดีถูกต้องนะครับศึกษาให้ลึกซึ้งเนี่ยถูกต้อง คืออัศฮาบุนนูซูลเหตุใดอัลกุรอานจึงประทานอายะนี้ลงมาเมื่อไหร่เวลาไหนและเกิดอะไรขึ้น อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะนั้น ถูกต้องทำให้เรานั้นเข้าใจลึกซึ้ง แต่เมื่อเข้าใจลึกซึ้งแล้วไม่ใช่เท่านั้น จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ เพราะว่าท่านบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาเนี่ย รู้แล้วเขาปฏิบัติเลย เขาอยากปฏิบัติเพราะการปฏิบัตินั้นนำไปสู่การใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์แล้วก็เพื่อที่จะยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ เราอยู่ ในสภาพที่ว่าอ่อนแอเนี่ยตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเลยนะครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งที่ยาวๆเนี่ยนะครับที่บอกว่า จะมีในยุคสุดท้ายประชาชาติอื่นเนี่ยจะมารวมลุมกินโต๊ะเรา นะครับแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ถามว่า เพราะว่าเราน้อยหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่ใช่น้อยหรอกแต่ว่าเรามีจำนวนมหาศาลแต่ว่า เหมือนกับฟองน้ำในมหาสมุทร เมื่อคลื่นมาแล้วมันก็จะหายไปหมดเลย แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยจะ ถอดถอนความเกรงขามออกจากหัวใจของบรรดาผู้ที่เป็นศัตรูของอิสลามเนี่ยนะครับเพราะว่าสมัยยุคก่อนเนี่ย คนมุมินเนี่ยเขาปฏิบัติจริงๆแล้วเขาไม่กลัวตาย ทำให้คนที่กาเฟรเนี่ยเขากลัวตายเขาอยากจะอยู่เพื่อดุนยาเนี่ยเขาก็เกรงขามมุสลิมแต่ตอนนี้มุสลิมเนี่ยรักดุนยาเหมือนกับกาเฟร นะครับรักดุนยาเหมือนกับกาเฟรจึงอยู่ในสถานะเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยแหละอัลลอฮ์จึงอะไรถอดถอนเอาความเกรงขามเนี่ยออกจากหัวใจของพวกศัตรูอิสลาม เขาไม่มีความเกรงขามมุสลิมแล้ว ครับเพราะว่ามุสลิมมีจำนวนมหาศาลแต่ไม่รักอัลลอฮ์ไม่รักรอซูลจริงๆไม่รักอาคิเราะห์จริงๆแต่รักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขว้างไปในอะไรในหัวใจของ เมื่อกี้ดึงออกไปจากหัวใจของคนกาเฟรใช่ไหมของคนที่เป็นศัตรูน่ะซึ่งความเกรงขามตอนนี้ โยนเข้าไปในหัวใจของคนมุสลิมเนี่ยโยนอะไรครับ อัลวะฮัน แล้วก็ท่านบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าความว่าวะฮันแปลว่าความอ่อนแอเนี่ย แต่ว่าความอ่อนแอในที่นี้หมายถึงอะไร ท่านนบี เขาก็ได้ถามบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ถามว่ามันอะไรคืออัลวะฮัน มันหมายความว่ายังไงอัลวะฮันเนี่ยที่ว่าเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไร ฮุบบุดดุนยาวะกะรอฮิยะตุลเมาตความรักในโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ แล้วก็รังเกียจความตายเพราะฉะนั้นทุกวันนี้พี่น้อง สภาพนี้เกิดขึ้นจริงแล้ว รักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้ว ในเมื่อเราเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีชาฮาดะห์ว่าไม่มีความหมายของคำว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวแล้วมันก็จะมาแล้วความรักในโลกดุนยาอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในอัลกุรอานหลายๆอายะห์เลย เป็นเรื่องที่แปลกมากพี่น้องว่า ในเมื่อเรามีอัลกุรอานเนี่ยเรามีหะดีษทุกอย่างแล้วแต่เรายังตกไปอยู่ในสภาพที่อัลลอฮ์เตือนไว้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์จึงบอกกับเราว่าในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับที่บอกว่ายาอายุฮัลอินซานมากอรอกะบิร็อบบิกัลกะรีมโอ้มนุษย์เอ๋ย อันใดเล่าสิ่งใดเล่าที่มันหลอกลวงเจ้าให้ละทิ้งอัลลอฮ์ให้ไม่ยึดมั่นในอัลลอฮ์ให้เราไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นะครับมากอรอกะบิร็อบบิกัลกะรีม ที่ทำให้เรานั้นทิ้งอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งอะไร พระบิบาลของเราเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องในครรภ์มารดาเนี่ยอัลลอฮ์เลี้ยงดูเราโดยที่แม่เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอยู่ในน้ำคร่ำแล้วก็ กินจากสายสะดือเนี่ยนั่นคืออัลลอฮ์เลี้ยงดูตั้งแต่เราอยู่ในท้องแล้ว ผู้ทรงเกียรติยิ่งอัลลอฮ์ผู้ทรงเกียรตินะครับหมายถึงว่ามีความดีมากมายกับเรา เพราะฉะนั้นนี่คืออะไร นี่คือการที่เรานั้นอ่ะ ไม่รู้จักอัลลอฮ์นะครับแล้วก็อีกในอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า ได้ประทาน อามานะห์ให้กับชั้นฟ้าแผ่นดินและขุนเขาเนี่ยแล้วสิ่งเหล่านั้นทั้งสามอย่างนั้น ปฏิเสธที่จะรับอามานะห์แต่มนุษย์นั้นรับอามานะห์ในที่สุดมนุษย์นั้นเป็นไงอินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลาอายะห์นี้ก็ลึกซึ้งเช่นเดียวกันว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่อะไร อาธรรมต่อตัวเอง ที่อยู่ทุกวันนี้มุสลิมที่อยู่ในสภาพอ่อนแอเนี่ยเพราะว่าอาธรรมต่อตัวเอง แล้วก็ญะฮูลา คือโง่เขลาเบาปัญญา เราเนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์นะครับพี่น้องถ้าเรารู้จักอัลลอฮ์จริงๆเนี่ย เราจะเกรงกลัวอัลลอฮ์และเราจะไม่เดินตามหลังดุนยาเราจะไม่แข่งแย่งดุนยากันหรอก แต่เราเนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์ พี่น้องนี่คือการที่ว่าเราจะต้องศึกษาหาความรู้ให้เรารู้จักอัลลอฮ์ผู้สร้างเรามาให้สติปัญญาให้หูให้ตาให้อากาศหายใจทุกอย่างเราเนี่ย แต่เราไม่ขอบคุณพระองค์เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยโง่เขลาเบาปัญญา เราเนี่ยไปแสวงหา เราเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะไปแสวงหาริสกีเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าริสกีนั่นแหละใครให้ อัลลอฮ์ให้ แต่อัลลอฮ์บอกว่ามาสิมาอะไร วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบุนอุญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอานฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุดูนซึ่งมีความหมายว่า เมื่อบ่าวของฉันถามถึงฉันว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์อย่างไรอัลลอฮ์มีความ ยิ่งใหญ่อย่างไร ฟาอินนีกอรีบจงบอกฉันว่าฉันเนี่ยรู้ฉันเนี่ยใกล้กับบ่าวนะครับ แล้วก็ฉันเนี่ยจะตอบรับคำขอของบ่าวทุกคน อุญิบุดะวะจะได้เมื่อเขาขอฉัน และเป็นไง สิ่งที่จะให้เนี่ยเป็นไงมันต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนด้วยมีเงื่อนไขกันชาร์ตมีเงื่อนไข อุญิบุดะวะจะได้อิซาดานฟัลยัสตะญีบูลี อันนี้คือเงื่อนไขฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุดูนดังนั้นให้มนุษย์เนี่ยนะครับ อัลลอฮ์อยู่ใกล้อัลลอฮ์จะให้ทุกคนเลยที่ขอเนี่ยแต่ว่ามีเงื่อนไขว่า ดังนั้นให้มนุษย์น่ะจงอะไร ตอบสนองฉันด้วย และก็ศรัทธาต่อฉันให้จริง แต่เราเป็นศรัทธาไม่จริงตอนเนี้ย วะละอัลละฮุมยัรชุดูนเพื่อที่ว่าพวกเขานั้นจะได้อยู่ในทางนำหมายถึงว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จได้รับความเตาฟีก นำไปสู่ความสำเร็จเราอยากได้อะไรอัลลอฮ์จะนำว่าไปทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิแล้วเดี๋ยวเจ้าจะได้สำเร็จ ละอัลละฮุมยัรชุดูนแต่ทีนี้ว่าเราเนี่ย เราตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมาหาริสกีแต่เราไม่ตื่นขึ้นมาเพื่อมาขอริสกีจากผู้ที่ให้ริสกีแล้วก็ผู้ที่ว่าให้เราทุกอย่าง ถ้าเราได้ริสกีแล้วอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ให้เราน่ะเส้นเลือดแตกเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกเส้นหนึ่งอ่ะเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะริสกีที่เราหามาเนี่ยเอาไปทำอะไรพี่น้อง แสดงว่าเราเนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์เราไม่รู้จักอัลลอฮ์เราไม่ได้เทิดทูนอัลลอฮ์ด้วยเหตุนี้แหละ ชัยฏอนมันจึงเข้ามาในหัวใจเราแล้วก็ดุนยามันก็เข้ามา เห็นไหมครับที่ท่านนบีซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกว่าในอายะห์หนึ่งบอกว่า วะมัลฮายาตุดุนยาอิลลาละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด จนกระทั่งถึงจบอายะห์นี้นะครับพี่น้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าอัลลอฮ์บอกว่า โลกดุนยาเนี่ยไม่ใช่อื่นใดนอกจากการละเล่นเล่นให้สนุกสนุกเนี่ยเล่นให้แบบว่าออกกำลังกายหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งการละเล่นเนี่ยก็มี กีฬาต่างๆก็มีเยอะแยะที่เป็นการละเล่นอ่ะแล้วก็ละฮุนคือการบันเทิง เพราะฉะนั้น อัลกุรอานเนี่ยบอกเราเนี่ย เป็นมุอญิซเป็นสิ่งที่ว่า ความหมายลึกซึ้งมาก การบันเทิงเนี่ยนะครับมันกินความมากมายเลยในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเช่นเดียวกัน ความบันเทิงของมันเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นอาจจะ 80% ถึง 90% ความบันเทิงเนี่ยคือเมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยทำให้เราเพลิดเพลิน แล้วเป็นไงเราห่างไกลจากอัลลอฮ์แทนที่จะทำให้เราเข้าใกล้อัลลอฮ์ทำให้เราห่างไกลจากอัลลอฮ์นี่แหละคือการเพลิดเพลิน อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรานั้นหลงลืมอัลลอฮ์นั้นนั่นคือการเพลิดเพลินนะครับแล้วก็วะตะฟาคุรุมบัยนะกุมและวะซีนะตุนและความสวยงามเพราะนั้นทุกวันนี้ เราเนี่ยกำลังหลงอยู่กับความสวยงาม รถเนี่ยเพื่ออะไรรถเนี่ยเป้าหมายเพื่อทำให้เราไปสู่จุดมุ่งหมาย ด้วยความสะดวกแล้วก็รวดเร็วพอประมาณแหละนะครับแต่ทุกวันนี้ ไอ้ความสวยงามเนี่ยไอ้เป้าหมายเนี่ยได้แล้วบรรลุเป้าหมายแล้วแต่มากไปกว่านั้นคือความสวยงามโมเดล option อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยไปวุ่นอยู่กับเรื่องนั้นอ่ะจนลืมอัลลอฮ์จนลืมอ่านอัลกุรอานจนลืมได้ทำในสิ่งที่ทำให้เรานั้นไปสู่อัลลอฮ์นะครับ วะซีนะตุนวะตะฟาคุรุมบัยนะกุมและการที่ว่ามีการ โอ้อวดกัน ภาคภูมิใจกันตะฟาคุรหมายถึงว่าภาคภูมิใจซึ่งกันและกันโอ้ยคุณรถยี่ห้อนั้นฉันรถยี่ห้อนี้อะไรโมเดลต่างๆ option ต่างๆโทรศัพท์อะไรต่ออะไรเนี่ย เพราะนั้น เนี่ยเครื่องมือเนี่ยเฟซบุ๊กเนี่ยมันก็เป็นตอบสนองได้ดีมันเป็นการตอบโจทย์ได้ดีว่าใครมีอะไรก็เอามาลงใน Facebook ว่าโอ้ฉัน ระดับนั้นระดับนี้ไปร่วมงานที่นั่นยิ่งใหญ่มีพบคนหลากหลายที่มีความพบคนระดับแนวหน้าของสังคมพบนายกพบนู่นพบนี่แล้วก็บ้านก็อะไรต่ออะไรต่างๆนี้เราก็เอามาลงเนี่ยนี่คืออะไร วะตะฟาคุรบัยนะกุมแล้วก็เรื่องของความรู้ก็เช่นเดียวกัน เราเนี่ยมาการตะฟาคุรกันโอ้อวดกันเรื่องวิชาการโอ้เป็น ระดับนู้นระดับอะไรต่ออะไรนะที่เป็นเขาพวกยุโรปน่ะพวกตะวันตกน่ะได้มาตั้งค่านิยมไว้อะ แต่เรามาดูนะครับว่าที่เราเป็นนั่นน่ะระดับ วิชาการน่ะ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอะละมุกุมนะ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าแท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกท่านคือผู้ที่มีความรู้สูงสุดมากกว่าคนอื่น แต่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกอย่างนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม ผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกท่านก็คือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากที่สุดซึ่งความยำเกรงนั้นล่ะมาอวดกันไม่ได้ ความยำเกรงอวดกันไม่ได้ เราอาจจะ มองเห็นกันได้ว่าในการปฏิบัติของแต่ละคนว่าเขายำเกรงขนาดไหนเขาการปฏิบัติเขาขนาดไหนแต่ในใจเขาน่ะเราไม่รู้เลยว่าใครยำเกรงแค่ไหนเพราะนี่แหละสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เกียรติเราในขณะที่ดุนยาให้เกียรติในเรื่องของลักอบ มี มีเป็นท่านประธานท่านนู่นท่านนี่ท่านนั่นนะครับเราเนี่ยนี่คืออะไรตะฟาคุรุมไบนะกุมทั้งนั้น ทำให้เรานะหลงลืมว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่แล้วเราก็ไปจมปากอยู่กับเรื่องเหล่านี้เรื่องดุนยาเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นความรักในโลกดุนยาเนี่ยนะครับทำให้เราอ่อนแอฮุบบุดดุนยาวะกะรอฮิยะตุลเมาต์ความรักในโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์และรังเกียจความตาย นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องถ้าเรานั้นน่ะเอาความรักในโลกดุนยาออกไปจากเรา แล้วก็รักอาคิเราะห์ให้มากกว่าวันนั้นแหละ เราจะเห็นว่ามัสยิดเต็มไปด้วยผู้คนมานมาซ แล้วก็มนุษย์มุสลิมเราจะเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ สภาพที่เข้มแข็งของเรานั้นจะกลับมาอีกครั้งนะครับบะดะอัลอิสลามุกอรีบันวะซยะอูดุกะมาบะดะฟะตูบาลิลกุรบะนะครับอัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิสลามนั้นเกิดอย่างคนแปลกหน้า แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับคนแปลกหน้า ดังนั้นผู้ที่ทำอะไรที่แปลกๆเนี่ย จงรับข่าวดีไปเถิด ว่าคนเขาวุ่นอยู่กับเรื่องของดุนยาแต่เรานั้นไม่สนใจเราก็สนใจนะเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาของมันเป็นจำกัดแต่เราเนี่ยมาเป็นผู้ที่แปลกในขณะที่คนอื่นเขา ทิ้งกันไปแล้วเนี่ยทิ้งกุรอานทิ้งความหมายของกุรอานทิ้งอัลลอฮ์ทิ้งอะไรแต่เรามายึดมั่นในอัลกุรอานยึดมั่นในแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้นพี่น้อง เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับพี่น้องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไร ประหนึ่งฉันเนี่ยนะประหนึ่งสิ่งที่ อัลลอฮ์ประทานให้กับฉันน่ะประหนึ่งคนคนหนึ่งที่ว่าจุดไฟในตอนคืนเนี่ยจุดไฟแล้วก็แมลงเม่าเนี่ยมันบินเข้ามามันอยากจะได้แสงสว่างมันบินเข้ามาแล้วมันไม่รู้หรอกว่าแสงสว่างนั้นคือความตาย ทำนองเดียวกันน่ะ โลกดุนยาเนี่ยความสวยงามน่ะที่เราไปหาความ ที่เราไปหาความไอ้ดุนยาเนี่ยนั่นคือความตายของเราในโลกอาคิเราะห์ ไอ้ดุนยาเนี่ยอาจจะไม่ตายแต่ตายในอาคิเราะห์ซึ่งเป็นการตายที่จีรังยั่งยืนนะครับแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนคนนั้นพยายามเป่าอย่าลงมาอย่าลงมานั่นคือความตายนะ เป่าแมลงเม่าปัดเป่าแมลงเม่าแต่มันก็ไม่วายที่จะกระโจนลงไปทำนองเดียวกันดุนยาเนี่ยนะครับคนเนี่ยกำลังกระโจนลงไปในดุนยาเนี่ย แข่งแย่งกันเรื่องดุนยาเนี่ย แล้วก็ลืมที่จะเข้าหาอัลลอฮ์เนี่ยเป็นความเศร้าใจนะครับพี่น้อง มีอุลามะท่านหนึ่งบอกว่าถ้าใครไม่ได้เข้าสวรรค์ในดุนยาเขาจะไม่เข้าสวรรค์ในอาคิเราะห์ สวรรค์ในดุนยาคืออะไรการที่เรามีความอิ่มเอิบกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ การที่เราเข้าสู่อัลลอฮ์เข้าถึงอัลลอฮ์เนี่ยมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีความอิ่มเอิบใจเหมือนกับเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยอยู่ในสวรรค์ ถ้าใครไม่อยู่ในสวรรค์ในโลกดุนยาเขาจะไม่ได้อยู่สวรรค์ในโลกอาคิเราะห์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอิบนุกัยมียะห์พูด คำพูดนี้นะครับเพราะนั้น เป็นความเศร้าใจนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะทำแบบอย่างให้กับเรานะครับแล้วก็ดึงอะไรดึง ที่สเอลเนี่ยที่มันแน่นที่สุดในร่างกาย ในเครื่องนุ่งห่มเราเนี่ย ดึงใหญ่ลงไปในนรกด้วยการทำแบบอย่างให้ดูแล้วแล้วเอาแบบอย่างกุรอานหะดีษมาแล้วเนี่ย แต่เราก็ทิ้งกุรอานพี่น้องเราเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับยะฮูดที่มักดูบิอะลัยฮิม มัซลุลลซีนะฮุมมิลุตเตารอตซุมมะลัมยะฮมิลูฮากะมัซลิลไฮมาริยะฮมิลุอัสฟารอพวกยิวเนี่ยถูกให้ยึดถือในเตารอตแล้วเขาก็ทิ้งไม่เอาเตารอต เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับที่ว่า อัลลอฮ์บอกว่าอย่าให้เรานำทางเราสู่หนทางที่ตรงไม่ใช่หนทางที่ถูกกิ้ว เป็นทางที่อัลลอฮ์ประทานเนี่ยมาให้กับเขาคือทางของบรรดาซอลิฮีนอัมบิยะนะครับแล้วก็ชูฮาดะ แล้วก็ไม่ใช่ทางของพวกที่ถูกกิ้วโกรธและไม่ใช่ทางของพวกที่หลงผิด ไม่ใช่ทางของพวกที่ถูกกิ้วโกรธก็คือยิวที่เขานั้นอัลลอฮ์ประทานเตารอตให้เขาแล้วเขาทิ้งแล้วเขาบิดเบือนแล้วเขาก็ จงใจที่จะละทิ้ง ทำนองเดียวกันเราเนี่ย อัลลอฮ์ประทานกุรอานให้กับเราแต่เราไม่สนใจไม่อ่านไม่ศึกษาไม่อะไรทั้งสิ้นเราเรียนเพื่ออะไรตั้งแต่ตั้งต้นเรียน อนุบาลเนี่ยเราตั้งต้นแล้วก็ปลายทางอยู่ที่ไหนจบมาแล้วทำงานอะไรนั่นคือปลายทางของเราปลายทางของเราของการศึกษาเราไม่ใช่อยู่อาคิเราะห์ปลายทางการศึกษาของเราคือการทำงาน ออกมาทำงานดีๆแล้วก็ได้ดุนยาเยอะๆสวรรค์แล้วไม่รู้ว่ายังไงค่อยว่ากันแต่ดุนยาเนี่ยต้องฮัสนะก่อนแล้ว นะนี่คือความเข้าใจผิดความอ่อนแอของมุสลิมนะครับดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้นได้เข้าใจอิสลามอย่างถูกต้องแล้วก็ได้ยึดมั่นในอัลกุรอานแล้วก็แบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าใครยึดมั่นสองอย่างเนี่ยไม่หลงเป็นอันขาดแต่ตอนนี้เรากำลังหลงทางเรากำลังแข่งแย่งในเรื่องดุนยาแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรานั้นโอ้อวดกันนะครับสื่อต่างๆที่ยิวมันสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็ไปจาก Facebook ก็ไป Metaverse แล้วซึ่งมันทำให้มองอะไรแล้วก็เคลิ้มเหมือนจริงเลยมันยิ่งเป็นฟิตนะห์ที่ร้ายแรงเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เร่งรีบทำความดีให้มากๆเนี่ยแน่นอนครับ เราจะต้องตกไปอยู่ในความ ซุลมาต บาดรูบิลอามาลิฟิตนันเราจะต้องตกไปอยู่ในฟิตนะห์ซึ่งมันเหมือนกับยามกลางคืนที่มืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะนั้นตอนนี้นะครับฟิตนะห์เนี่ยมันมามากมายเลย ทั้งในนี้ถ้าเราใจไม่แข็งจริงๆนะครับ โปรแกรมต่างๆ Facebook Option อะไรต่ออะไรอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้แม้แต่คนที่เป็นอาเลมน่ะ ก็สามารถเพลี่ยงพล้ำได้กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเพราะมันมาแบบแรงมาก อะไรต่ออะไรมีหมดเลย ถ้าจิตใจเราไม่บาดิรูถ้าเราไม่พยายามทำความดีให้มากๆแน่นอนเราจะเพลี่ยงพล้ำจากกับอะไรกับสื่อออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นฟิตนะห์ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วจริงว่ามันเป็นฟิตนะห์เหมือนยามค่ำคืนที่มืดมิด น่ากลัวมากพี่น้อง นะครับแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกไว้แล้วว่าจงเกรงกลัวดุนยา นะครับจงเกรงกลัวดุนยาเพราะมันจะทำให้เรานั้นหลงลืมจนกระทั่งว่า ทิ้งอัลลอฮ์แล้วก็ในที่สุดเราก็ลงไปอยู่ในไฟนรกนะครับเพราะว่าเราเกิดมาไม่ใช่เพื่อโลกนี้เพื่อโลกหน้าแต่เรากำลังหลงลืมเพราะเราทิ้งกุรอานและทิ้งหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม